รีวิวเครื่องเล่นเทป National นะฮะ ตัวนี้เป็นวินเทจนะ โมเดล เอฟ เอ็ม สิบสี่ นะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้วิทยุถึงคลื่น หนึ่งร้อยแปด รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ตัวนี้แจ้งตำหนิก็คือไม่มีหูหิ้วเออไม่มีตัวรุ่นนี้มันไม่มีหูหิ้วอะตอนจะเป็นที่ ที่ใส่สายสะพายนะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นสายสะพายนะฮะ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับ ผมมีสองตัวก็คือสีดำกับสีขาว อันนี้เป็นตัวสีดำนะครับ วอลลุ่มนะฮะ ตัวนี้อันนี้โทนปรับได้ปกติทุกอย่างนะ อันนี้เลื่อนทางซ้ายสุดเป็นเทปเลื่อนต่อมาเป็น เอฟ เอ็ม ต่อไป เอ เอ็ม นะลอง เอฟ เอ็ม นะครับ
เป็นพระไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้เกิดขึ้นมาในจิตในใจของผู้ปฏิบัติ
โทนปรับได้ปกติทุกอย่างนะครับ วิทยุสถานะเอฟ เอ็ม Stereo ติดปกตินะฮะ
อย่างนี้แล้ว
เสียงดีมากนะครับตัวนี้นะฮะ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
คุณนะคะ เพื่อคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของผู้ประชาชน
ตัวนี้ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะครับ
สิบห้าเท่านั้นแต่ก็ยังดีเป็นมหากุศลหาได้ยากอยู่
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
ถ้าผู้ที่จะดูสภาวะ
สายพานใหม่นะฮะ ตัวนี้อาจจะวิทยุลงเทปกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะสภาพดีนะครับ
หนึ่งถ้าผู้ดูพองจะเห็นเป็นสามระยะคือต้นพองกลางพองสุดพอง ผู้ดูยุบก็จะเห็นเป็นสามระยะคือต้นยุบกลางยุบสุดยุบ
ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะหูฟังอยู่ตรงนี้นะฮะเสียบออกปกตินะ
สองมีเวทนามาก เช่นนั่งกรรมฐานไป
โทนปรับได้ปกติวอลลุ่มนะ
ไม่ เจ็บแล้วก็เจ็บที่นู้นเจ็บที่นี้
นะฮะ
เรากำหนดตั้งสี่ตั้งห้าครั้งหกครั้งหรือแปดครั้งจึงหาย
ถ่านไม่ได้ลองให้นะครับผมไม่มีถ่านแล้วนะฮะนะฮะ ตัวนี้ช่องรางถ่านสะอาดเยี่ยมนะฮะตัวนี้ใช้ถ่านหกก้อนนะครับถ่านเบอร์สี่นะฮะ
บางทีเรากำหนดทั้ง เต็มสามสิบนาทีก็ยังไม่หายบางทีเรากำหนดทั้งชั่วโมงก็ยังไม่
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะเครื่องมีรอยบ้างนะการการเวลานะฮะสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ
ก็ยังไม่หาย เกิดเป็น วิปัสสนาของ ไม่ก็มันเกิดขึ้นมาแล้วมันหายหายหายาก มีนิมิตมาก
อ่าเดี๋ยวทดสอบฟังเทปนะฮะ
นั่งก็
เลื่อนมาทางซ้ายสุดนะครับ ทดสอบที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
สี่ตั้งห้าครั้งหกครั้งหรือแปดครั้งจึงหายบางทีเรากำหนดทั้ง
ที่อาจจะวิทยุชัดเจนนะฮะตัวนี้นะฮะ ลำโพงมีรอยบุบบ้างนะครับสินค้ามือสองงดดราม่านะฮะเป็นสินค้ามือสองนะฮะ
เต็มสามสิบนาทีก็ยังไม่หายบางทีเรากำหนดทั้งชั่วโมงก็ยังไม่ก็ยังไม่หายคือเป็น วิปัสสนาของ
โดยรวมก็สวยฮะ
ไม่ก็
เล่นได้เต็มระบบนะสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะครับ
เกิดขึ้นมาแล้วมันหาย
ทดสอบฟังระบบเทปนะฮะ ตัวนี้เสียงดีฮะ สายพานใหม่นะครับ กอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างเลยฮะ อันนี้กอซ้ายนะ นะฮะ กอขวา ปกติหมดเลยนะครับ ตอนนี้โทนนะปรับได้ปกตินะครับ
รักคนมองที่ปองแล้วกลุ่มโอ้ อกหนุ่มบ้านไกล ไม่ทันถามชื่อเรียงเสียงไร ใจรักและ
ม้วนเทปไม่ค่อยดี
เป็นเดือนสิบเอ็ดออกพรรษาทุกปี มีประเพณีบุญไหล
เสียงตกเมื่อกี้ไปที่ม้วนเทปนะครับ
เรือไฟ เรือไฟนี้
ม้วนเทปใช้ซ้ำเยอะ
ลำน้อยลำใหญ่ ประเพณีไทยจังหวัดนครพนม
โอเคนะครับ ตัวนี้แจ้งว่าไม่มีไม่มีหูหิ้วตรงนี้ลูกค้าสามารถเอาสายกระเป๋ามาใส่ได้นะฮะสะพายตรงนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ